สวัสดีทุกท่านนะครับ
ទៅគេได้ ខាក់ណាពីរ ឆ្នាំ
เดี๋ยวพา คุณผู้ชมไป
ប្រាប់គ្រូ ស្ដា
ชมนครวัดนครธมนะครับ วันนี้มีโอกาสมาทำบุญที่วัดดงรุนแล้วก็มีโอกาสมาเสียมเรียบ แล้วมาไหว้นะครับ นครวัดนครธม
កោ
สวยงามมากนะครับเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดูด้านในกันเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กำลังใจเอ็ดด้วยนะครับ อยู่ที่นครวัดนครธม สวยงามมากนะครับ โอ้ชาว อยู่ประเทศกัมพูชานะครับอ่ะ มีชาวต่างชาติมาเที่ยวเยอะนะครับอ่ะ วันนี้เป็นบุญใหญ่นะครับ ได้มาเที่ยวนครวัดนครธมนะครับ สาธุสาธุนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ
ក្នុងវាស្អាត
គេចូលថាទាំងអស់ហ្នឹងចា
โอ้สะอาดจะนับแล้วนี่
ចា
อืม
ស្អាតយ៉ាងណាស់
นครวัดนครธมอันนี้ อันนี้ข้างในเนาะเขามุกกันก็น้องเนาะนี่เนาะ ข้างกระน้องเนาะตัวนี้
ណា
อันนี้กระน้องเนาะ
នំកដាល
ข้างในกระนาน
នេះ សាច់ដើរឡើងពួកកម្មកម្មจะដើរឡើងប៉ុន្តែនេះគេបិទមួយឡើង
ពីមុនពីមុនឡើងនេះ
ឡើង
មួយពាន់ មួយរយ មួយពាន់ពីររយ
นี่ใช่
អញនឹងគាត់ដប់ប្រាំ ដប់មួយនេះ
នោះនោះអស់មួយពាន់ពីររយនោះនេះអស់មួយពាន់ពីររយហើយ
អស់សដប់បាន
โอ้สะอาดเนาะ ละออ
អញថាអញធំយ៉ាងមីយ៉ាមីយ៉ាខៃអេអែល
ហឡូពីនេះទៀត
ដល់
នោះ
ទី ដប់
អូនដល់មកនេះ អូនគឺឆាប់ខាងនេះស្ដាំដៃ
ทุกท่าน เอฟ ซี นะครับ มานครวัดนครธมนะครับกวนวัดเลย เอฟ ซี นะครับ สวยงามมากนะครับ นะครับ โอ้ อลังการ
อันนี้สักเข้าใจจะป้องสาวได้สระไหม
ได้ได้
อลังการนะครับ
ខ្ញុំថាខ្ញុំទៅមិនមានស្រាប់ស្រាប់ខ្ញុំខ្ញុំទៅស្រក់ពោះបន្តិចហ៎
មើលនេះ
บรรยากาศก็พอดีครึ้ม ฝนไม่ตกแต่ว่าครึ้มครึ้มไม่ร้อนนะครับวันนี้นะครับบรรยากาศเตรียมใจมาก
មកអោ អ៊ូមក ជួយធួននេះឯង
ทุกท่านนะครับบรรยากาศเตรียมใจนะครับ นี่นครวัดนครธมเด้อจ้ะ
នេះបងខ្ញុំតើ
ណា
អឺអឺ
ចាំក្រម
អូលីអូ
โอ้สะอาดนี่บันไดขึ้น
អូននួយ
เออ
តែឥឡូវហត់ណាស់ពេលជឿនមកតែហត់អីខ្លាំងបាត់ហើយ
บันไดขึ้นกี่ขั้นเนาะนี่
នេះមកស្រាប់ហ្មងពីឡានេះ
ទៅជឿនេះ
អឺ
បែតថា
អើត្រូវ
ครับนี่เด้อช่างยุทธนะครับ เอฟ ซี ช่างยุทธ มาดองรุนแล้วได้มา ที่นครวัดนครธมนะครับ ว่าช่างยุทธไปสัมผัสที่นครวัดนครธมเป็นยังไงบ้างวันนี้ โอ้โห
ครับ
โอ้โหได้ของดีด้วย
มีความปิติยินดีและซาบซึ้งมากนะครับ ก็ ก็ได้ไปกราบองค์พระวิษณุ
ចេ ជើនេះមិនមែនទឹក ទេ
มือไอ้
ទឹកទឹក ក្តៅ
แปดกรเนาะครับก็ตอนขากลับเราก็ขอพร
อืม
ទឹកក្តៅ
องค์ท่านนะครับ
เย
នេះថ្លៃ ណាណា
ก็ได้มาเห็นของจริง
ថ្លៃ
เอ่อจากที่เคยเห็นแต่ในภาพในเอ่อ
อืม
ยูทูบ อะไรที่เขาถ่ายลง แต่นี่ได้มาเห็นกับตามีความปิติมากครับ
ទឹកមក ដប់ប្រាំទៅដប់
อืมแล้วเป็นยังไงเห็นแล้วรู้สึกว่าจะมันจะองค์ลง
ก็ มีความอลังการ อลังการถึงคนสมัยโบราณ เออ ก็ บรรยายไม่ออกนะครับก็ได้มีความปิติ พูดได้แค่นั้น
อืมพูดอะไรแค่นั้น
ครับ
เห็นว่าเหมือนกับตอนไหว้แล้วเป็นอะไรมีอะไรเกิดขึ้นกับช่างยุทธ
อ๋อพระวิษณุเออก็ เราก็กราบไหว้ธรรมดานั่นแหละก็ไม่ได้มีอะไร <laughs> อืม
อ๋อเหมือนกับ เหมือนกับจะจิตจะลง
อืมเรามีจิตเชื่อมต่อองค์ท่านเราด้วยความศรัทธาองค์ท่าน
อ๋อ แล้วคออะไรท่านบางกินเนี่ย
ก็ขอเกี่ยวกับเอ่อการงาน
จ้ะ
ขอบารมีองค์บรรสัพพะเอ่อบรรพบุรุษ ที่ท่านเคยแกะหินเคยสร้างปราสาทในนี้ ก็ไป ร่วมเป็นหนึ่งเดียวในจิตในใจของช่างดลบันดาลให้ช่างสร้างเอ่อเกี่ยวกับงานวิศวกรรมหรือว่างาน เอ่อการก่อสร้างเกี่ยวกับศิลปะอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้สำเร็จเราก็ไม่ได้ขอเรื่องโชคลาภอะไรมากมายเนาะ ครับ
โชคลาภอยู่ที่ทะเบียนรถหรือเปล่าสามเก้าศูนย์หกหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้
เป็นไงบางครั้งที่เดินมาประเทศกัมพูชาเป็นไงบ้างช่างยุทธวันนี้
ก็เป็นครั้งแรกที่มาแบบว่าเป็นทางการก็แล้วกันเออทำพาสปอร์ตทำอะไรมาอย่างเรียบร้อย
ครับ
เออมาก็ได้พักพิงอาศัยกับเอ่อที่หมู่บ้านรองรุนเนาะก็ด้วยการต้อนรับอย่างดีของคณะ
ครับ
เอ่อของพี่เอ่อที่อยู่ทางนี้นะครับ
ครับ
เอ่อท่านก็ต้อนรับเป็นอย่างดี อ่าด้วยเราก็กำลังเคยมากำลังไม่คุ้นท่านก็ ต้อนรับไม่ว่าการที่อยู่อาศัยและก็การอยู่การกินของของพี่ท่านก็ support ดีครับก็ถือว่าเรามาถูกที่และถูกทางถูกเวลาว่างั้น
ครับก็ถือว่ามาแล้วความมีความสุขที่นี่
ครับ
แล้วได้มาไหว้นครวัดนครธมซึ่งเคยเห็นแต่ในภาพ
ใช่ครับเคยนึกเคยฝันว่า สักวันสักชาติหนึ่งชาตินี้เราจะได้ไปไหมเนาะคิดไว้นะ
อืม
นะครับ แต่ว่าความคิดกันนั้นก็เป็นจริง
มาถึงเวลา
ครับผมก็ก่อนหน้าที่จะมาก็ เอ่อ ตอนเขาเรียกอะไร เล่นหมอแม่มดเนาะ
ครับ
เอ่อก็ ท่านจะเอ่อองค์วิษณุท่านก็จะลงในช่วงสุดท้ายตอนสุดท้ายของของ คือเอ่อ ก่อนประมาณช่วงตีห้าท่านจะลงช่วงนั้นนะตอนผมเล่นแม่มดเนาะ
อืม
ก็ด้วยที่เราไปเล่นที่หลวงตาป่าสวนยาง
ครับ
ก็ นิมิตเห็นองค์ท่านวิษณุ
อ๋อ
องค์ที่แปดกรนี่แหละ ท่านเปิดตาใหญ่แล้วก็น้ำตาท่านไหลไอเราก็ตอนองค์ท่านลงก็ร้องไห้ความปลื้มปิติ ก็คิดไว้ว่าสักวันเราจะได้ไปไหมเนาะได้ไปกราบท่านไหม ก็ความคิดความปรารถนาความ ถึงเวลาแล้วกันนั่นแหละถึงได้มานะครับ
ได้มาก็
ก็ถือว่าท่านมีความองค์มีความศักดิ์สิทธิ์
น้ำตาไหลเหมือนกันใช่ไหมเมื่อกี้นี้
ครับผม ครับ
อ๋อ
เอ่อตอนที่ผมเข้าไปก็มีความถ้าเป็น เกี่ยวกับพลังงานอะไรบางอย่างก็มีความเข้มข้นอยู่ตรงนั้น ครับนะครับ
อันนี้ก็ได้อะไรอะไรนะตรัว
ซีซอตรัว
ซีโซเป็นไหมนี่ช่างยศลองสักเพลงสิ
ก็ไม่เป็นหรอกครับ
แต่พอ
เป็นเป็นเพลงอะไรไม่รู้อีเออีเออย่างนั้น
เอาลองดูสิ สักเอาลองดูสินี่ครับช่างยุทธนะครับไม่ใช่ตำรา
บ้านบ้านเป็นโตเวิร์ดหมอเลย
ดูมือสังเกตที่มือนะครับ
តែទៅគេមកឃើញបាយថតលើ
มือคือเธอรัวๆนะครับนี่
เทอรัวครับเนี่ย
มือเธอรัวนะครับนี่
ครับเทอรัว
เธอรัวๆนะครับ อ่าช่างยุทธนะครับฝากทะเบียนรถสามเก้าศูนย์หก เอฟ ซี นะครับ มือเนี่ยช่างซีโซเธอรัวนะครับเนี่ย
เทอรัว
เธอรัวนะครับ อืม อ่ะ เกือบเป็นแล้วตัวนี้
អូខេតិចតិចអញរងអញ
ไม่น่าจะฝึกนานนะถ้าฝึกประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งน่าจะเป็นแล้วนี่
ก็การเล่นซอก็ต้องมีครูคอยสอน
มีครูเนาะ
แต่นี้เราก็เล่นไปมั่วๆไม่มีครูมันก็ไม่เป็นเพลงเราก็อีเออีเออีอไปมั่วแล้วครับ
อืม E A E L E O ไปทั่ว <laughs> อ่ะ
ก็ ของที่ทางที่ ที่ไหน มันใช่ ที่บรรชัยท่านก็ซื้อไปนะครับเป็นของขวัญจากนครวัด
ครับ
ก็เป็นซอ
ท่านวันชัยก็น่า
เป็นไม้เนื้อดีนะครับ
ท่านวันชัยก็น่าจะ E A E A เธอรวมกันนะดูแล้วอ่ะท่านวันชัยท่าน ทดสอบดูสิ
តា ស្ត្រីគេ
ทดสอบ
อ่ะทดสอบหน่อยอ่ะอ่ะท่านวันชัยนี่มาด้วยกันสามคนครับ
ชั้นดีนะครับ เพราะว่า
อ่ะ
มา
នេះ
เขมรแล้วต้อง
อ่ะต้อง
ឈោថត ទៅវាឃើញ
บูชาแล้ว
อ่ะ
មានកជី អីនេះ
ต้องได้
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยครับ
ខាងនេះវិញ
ขวัญ ในที่ประมาณ
ឈោនេះឈោ ថតនេះវិញងាកនេះងាកបននេះគេមិនទេឃើញអានេះផងឈោ
อืม
บอลลูน
ខាងនេះ
อ๋อ
ឈោងាកខាងនេះ
โอ้นี่เออเออข้างบน
เธอรัว เธอรัว
ที่อะไรนะ
ហ្នឹងហើយបាន ថាថតឃើញអានោះ
อ่ะ
ឈោនេះឈោប្លោះនេះតិចទៀត
อืม
อ๋อแล้วงั้นนี่จะบันเคยมั้ง
เออ
មនុស្សនោះនោះនោះមានជានោះ
จะโจรใคร
ទៀង គួរ
เคลียร์อะไรข้างหลังเนาะนี่สิ
កង់គេហៅ
กล้อง
បាលុន
บอลลูนบอลลูนหมอ อันนี้ก็เธอรวมกันนะครับนี่ โอ้ จะขาดใจเลยครับ <laughs> จะถ่ายมาก็เห็นนะครับเนาะ เคลียร์อะไรเนาะนี่เนาะ
អើយអាប៉ូឡូបង អាប៉ូឡូ
อันนี้นี่นี่
นะครับ
นี่นี่ตรงนาตาตกคุ้ม
ទីហា
สาธุสาธุ
អស់កម្លាំង ណា
เอฟซี นะครับสาธุสาธุ
ទី ទៅប្រាប់ អូខេ ទីចា
អស់កម្លាំង ទៅ ទី
นี่ครับการเดิน เดินมันก็ได้บนน้ำนะครับ ลอยน้ำแพนะครับ นครวัดนครธม สวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวนครวัดนครธมนะครับโอ้ อลังการจริงๆครับ